สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมาที่สวยมาแล้วครับพี่จะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีปลายทางสนใจอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้จ้า0649310997เนาะเดี๋ยวมีเพื่อนสาวสวยๆสู้น้องก้อยรับสายบอนกระถาง 5.5 หน้าสวยๆฟอร์มใหญ่แบบนี้แบบนี้เลยครับพี่ต้นนี้รักเอยนะพี่มี2ต้นในกระถางนี่เลยต้นแม่ต้นใหญ่แล้วก็มีหน่อมาแล้วอีก1ต้นนี่จะรักเอยรักเอยหน้าสวยๆครับพี่เขียวขาวแดงเหลืองสวยครบจบต้นนี้100ครับพี่รักเอยสวยๆใหญ่ๆ100เดียวจากงามๆ 5.5 นิ้วแล้วก็เพชรเจ็ดสีครับพี่นี่เลยด่างสวยๆใบใหม่ก็สวยเด้อนี่เลยด่างแจ่มออกมาเลยจ้ะเพชรเจ็ดสี100ครับพี่ไม้แรอมตะเลยต้นนี้ครับพี่สำหรับเพชรเจ็ดสีเนาะนี้จะพาไปกี่ยุคกี่สมัยก็สวย100เดียวครับผมเพชรเจ็ดสีครับพี่แล้วก็สุวรรณสอนครับพี่กอแน่นๆสุวรรณสอนอันนี้คือเป็นไม้ปลูกต้นเดียวครับพี่แต่ว่ามีหน่อมาแล้ว2ต้น มีทั้งหมด3ต้นในกระถางครับพี่ต้นใหญ่1นะพี่นะต้นแม่1แล้วก็ต้นหน่ออีก2ครับพี่สุวรรณสอน150ครับพี่ฟอร์มนี้อันนี้ฟอร์มกอเลยฟอร์มกอเลยนี่จ้ะแน่นๆครับพี่150สุวรรณสอนพร้อมหน่ออีก2ต้นครับผม ด้านนี้รัตนสินรัตนสินครับพี่อ่ะแดงๆคำจำครับพี่รัตนสินนี่เลยแดงแป๊ดเลยครับพี่100จ้ะ100เดียวรัตนสินครับพี่100งามๆแล้วก็สตรอเบอรี่ซันเดย์ด้านในครับพี่ป้ายสวยๆเลยนี่เลยจ้ะสตรอเบอรี่ซันเดย์150ครับพี่150สตรอเบอรี่ซันเดย์สวยสวย150แล้วก็มีเท้าทองอินด้านนี้ครับพี่อ่ะเลยมาแล้วอ่ะย้อนกลับหน่อยนี่จ้ะเท้าทองอิน ด่างแจ่มว้าวเลย100ครับพี่เท้าทองอิน100จ้ะ100เดียวงามๆแล้วก็มีใบกลมหน้าเข้มครับพี่ชื่อว่าเรียกทรัพย์ครับพี่นี่เลยใบกลมๆหน้าเข้มๆเรียกทรัพย์รูปงามนำเพาะ100จ้าเรียกทรัพย์ครับพี่นางรากสดกระถางนี้นี่เลย หน้าเขียวตัดแดงครับพี่นางรากสดเนาะนี่เลยนี่เลยจ้ะหน้าเขียวตัดแดงมี2ต้นนะครับพี่2ต้นคู่อ่ะนี่จ้ะนี่มุมนี้ด้านนี้2ต้นในกระถางนางรากสดหน้าเขียวตัดแดง100ครับพี่นี่เลยจ้ะ100 100เดียว2ต้นในกระถางนางรากสดหน้าเขียวตัดแดงด้านนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เป็นลูกไม้ ลูกผสมแม่อุ้มฝักเป็นรักเอยนะพี่ลูกไม้รักเอยเนาะนี่เลยหน้าด่างสวยนี่เลยทรงออกใบหอกนะพี่เนาะใบหอกเป็นลูกไม้ผ่านะพี่แม่อุ้มฝักรักเอย250ครับพี่250ต้นนี้ด่างสวยจำนวนน้อยครับพี่ผมเพิ่งปล่อยไปชุดก่อนนั้นแค่ประมาณ3ต้นนี่เลยแล้วก็อันนี้ผ่าชุดหลังครับพี่เพิ่งมีมาปล่อยอีก1ต้นนะสำหรับลูกไม้รักเอย250สวยจัดเลยจ้าล็อตใหม่มาแล้ว หนุมานหนุมานหนุมานเผาโรงกาครับพี่ต้นนี้นี่เลยสีสวยฟอร์มแจ่มๆหนุมานเผาลงกาครับพี่100จัดไปล็อตใหม่มาแล้ว100เดียวจากหนุมานเผาลงกา100แล้วก็สาวนครสาวนครใช้สีนี่เลยครับพี่หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบจ้ะ100เช่นกันสาวนครใจสีหลอดใหม่มาแล้วสวยโตไวต้นนี้ครับพี่หน้าแจ่มจัดเลยสาวนคร100เดียวแล้วก็แม่ฟ้า หลวงครับพี่แม่ฟ้าหลวงอ่ะนี่เลยครับพี่หน้าหวานๆหมุนก่อนหมุนก่อนนี่เลยจ้ะ100เช่นกันจ้าแม่ฟ้าหลวง100เดียว2ต้นคู่ในกระถางครับพี่2ต้นคู่ มัคควานรังสรรค์ครับพี่เนาะนี่เลยจ้ะ2ต้นหน้าเขียวตัดแดงให้สวย100ครับผมมัคควานรังสรรค์100เดียวและด้านใน ต้นนี้ครับพี่เศรษฐีบ้านนอกครับพี่หน้าด่างสวยๆนี่เลยจ้ะ250ครับพี่นี่เลยหน้าแจ่มๆเศรษฐีบ้านนอกไม้ใหม่จำนวนน้อยนะพี่นี่เลยหน้าด่างสวยๆเนาะตอนนี้นี่เลยใบนี้แจ่มจัด250เศรษฐีบ้านนอกครับผมและด้านนี้มณีหน้าแผงมณีล้อมเพชรหน้าพื้นเขียวครับพี่ด่างขาวตัดชมพูชมพูตัดขาวสวยๆครับพี่100มณีล้อมเพชรหน้าแผงจ้ะอ่ะด้านนี้ศิราหุ้มทองแผงครับพี่ศิราหุ้มทองแผงเขียวเหลืองตัดกัดเม็ดขาวครับพี่ศิราหุ้มทองแผง200จ้ะนี่เลยหน้าเหลืองตัดเขียวเม็ดขาวสวยๆศิราแผง200แจ่มๆแล้วก็มี หลวงตาเมือง หลวงตาเมือง100ครับพี่ต้นนี้ด่างโบบะโบบะมาก100เดียวหลวงตาเมืองครับพี่100สวยสวยแล้วก็ทศกัณฐ์โรงสวนนะพี่150นี่เลยด่างเหลืองมาก่อนเม็ดสีมาตอนโต สวยจะไม้ต้นนี้ครับพี่ทศกัณฐ์โรงสวน150ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ครับพี่นี่เลยหน้าหวานๆนี่เลยจากนี้ชมพูหวานอ่องตอง100เดียว100เดียวณเมืองนนท์ครับพี่หน้าหวานๆ100แล้วก็มีเมืองริกอครับพี่เมืองริกอหน้าหวานนี่เลยใบทรงแบบขอบใบเขา จะยกขึ้นนะพี่สำหรับไม้ตัวนี้นะสำหรับเมืองริกอพี่ดูหลอดก่อนอ่ะนี่100นะพี่ดูหลอด นี่เขียวชมพูออกมาเลยจ้ะด่างออกมาเลยเนาะ100เมืองลิกอเมืองลิกอ100เดียวสวยสวยจ้ะ เกสรด้านในดีกว่าต้นนี้สวยครับพี่นี่เลยจ้ะเกสรภูมิลินครับพี่100เช่นกันสวยสวยนี่เลยจ้ะเกสรภูมิลิน100เดียวครับพี่100เดียวหน้าแจ่มจัดเลยต้นนี้ทางด้านนี้ ปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาล หน้าด่างชมพูนะพี่เขียวด่างชมพูนี่ด่างทุกใบ ใบเบี้ยใบลางอยู่ครับพี่รอดไปมาแล้วปีศาจแดงแผงลูกตาลต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ <coughs> ขอ450ครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าด่างชมพูหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดแจ่มออกมาเลยผมบอกเลยรับประกันนี่เลยจ้ะหลอดแจ่มออกมาเลย ด่างน้อยแต่ด่างนะ450ครับพี่ฟอร์มสวยปีศาจแดง แผงลูกตาลหรือรอนตาลนั่นเองอสงไขยจัดไปครับพี่100หน้าหวานๆครับพี่กัดเม็ดชมพูมาแล้ว100เดียวจ้ะอสงไขยครับพี่อสงไขย100แล้วก็ มีมณีอันนี้เป็นมณีหน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะหน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าด่างชมพูก่อนอันนี้ผมขึ้นเป็นหน้าแผงไปอันนี้มณีหน้าเดิมครับพี่100บาทเลือกเป็นต้นละกันต้นเมื่อกี้เป็นต้นที่1ส่วนต้นนี้เป็นมณีลำเพชรต้นที่2แล้วกันเนาะ100ต้นที่2ครับพี่จะได้แบบว่าถูกต้องตามหน้ากันหน้าแผงเป็นต้นที่1เนาะอันนี้เป็นหน้าเดิมต้นที่2ครับพี่100เท่ากันเท่ากัน ด้านนี้ สุดปรารถนาใบกลมๆนี่เลยออกชมพูชมพูครับพี่ใบกลมบล็อกเลยสวยเลยสุดปรารถนา100ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจ้ะสุดปรารถนา100เดียวครับพี่100เดียวและทับทิมนครครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำหลอดใหม่นู่นมาแล้ว250ครับพี่250ทับทิมนครครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยสุดฉ่ำสุดฉ่ำครับพี่ลูกไม้ลายมูกลูกไม้หันแน่ลูกไม้ครับพี่นี่เลยใบออกป้อมๆครับพี่นี่ทรงป้อมๆกลมๆนะพี่เนาะเป็นลูกไม้ของทางสวนนี่หลอดใหม่ครับพี่ด่างแจ่มออกมาเลยลูกไม้ฟอร์มประกวดต้นนี้550ครับพี่เป็นลูกไม้ใบกลมป้อมครับพี่ลูกไม้ด่างของทางสวนครับพี่นี่เลยด่างออกมาสวยๆ550หลอดใหม่มาแล้วครับพี่รับประกันรับรองมีปล่อยออกไปน้อยมากไม่ผิดหวังสวยไม่ผิดหวังครับพี่อ่ะด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้กินนารี กินนารีเล่นไฟกินนารีเล่นไฟครับพี่เอาไปด่างสวยต้นนี้นี่หลอดใหม่กลางแล้ว100ครับพี่กินนารีเล่นไฟ100เดียวจะ100เดียวแล้วก็เลกาซี่ สวยขยี้ใจอันนี้ฟอร์มใหญ่พุ่งแล้วผมขอ150ครับพี่150เรกาซี่ 5.5 นิ้วอันนี้ใหญ่พุ่ง 5.5 อันนี้พร้อมยกลงกระถาง8แล้วแหละต้นนี้150ครับพี่เลกาซี่สวยสวยครับพี่ฟอร์มฟูๆเลยจ้า เจ้าขานเจ้าขานครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าวนี่เลยเขียวเหลืองครับพี่ชมพูเข้มเข้มกัดมาแล้วเรียบร้อยครับพี่แจ่มว้าวใบนี้ใบใหม่ล่าสุด หลอดใหม่มาแล้วครับพี่เจ้าขานตัวนี้นี่เลยหน้าเทพๆครับพี่แหล่ๆ200ครับพี่ออก200สุดแจ่มเลยเจ้าขานครับพี่เขียวเหลืองชมพูเข้มนี่เลยหน้าตามตำรับตำรา original นะพี่เจ้าขาน200หน้าสวยแจ่มว้าวต้นนี้ครับพี่แบ่งต้นเดียวเพราะต้นอื่นยังไม่โดนตาต้องใจเอาไปต้นเดียวก่อนเอาไปต้นเดียวก่อนอ่ะแล้วก็ ไม้หน่อไม้หน่ออันนี้แยกหน่อมานะพี่นี่เลยสวยเข้มนี่เลยสวยแจ่มว้าวไม้หน่อกิดปราบศัตรูพ่ายนะพี่เขาเป็นใบหอกดำครับพี่ดำตัดแดงก้านดำปิดเลยครับพี่กิดปราบศัตรูพ่ายอันนี้ไม้หน่อ150ครับพี่150นี่เลยไซส์ใหญ่ 5.5 นิ้วนะพี่แต่เป็นหน่อไงน้องเลยแบบว่าปาดแยกมาแล้วก็โตไวแบบนี้เลยครับพี่กิดปราบศัตรูพ่าย150ไม้แยกหน่อสวยๆจ้ะและ ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้ อึ่งครับพี่แต่เป็นอึ่งด่างนะอึ่งด่างรูปไม้อึ่งด่างนี่เลยหน้าด่างให้สวยครับพี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้เดี๋ยวผมยกก่อนนี่โฟกัสใบให้ดูใกล้ครับพี่ สีสันสวยสดใสด่างแจ่มเลยพื้นเขียวนะพี่ที่เหลือเป็นสีด่างนะแล้วก็กัดเม็ดลายอึ่งนะพี่เนาะต้นนี้ขอ300ลูกไม้อึ่งด่างครับพี่หน้าสวยจัดมี แงะซ้ายแงะขวามีต้นเดียวครับพี่ผมจะแงะว่าจะขึ้นให้เลือกแต่ไม่มีมีต้นเดียว ลูกไม้อึ่งด่างครับพี่300หน้าด่างสวยจัดต้นนี้และบางเกิดเกล้า หน้าสวยแจ่มว้าวเอาไปเลยครับพี่เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่หน้าเลยออกมาสวยแจ่มว้าวแบบนี้แบบนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วบางเกิดเกล้าครับพี่150ครับผมนี่เลยหน้าสวยว้าวชิ้นใหญ่ครับผม150ต้นนี้ครับพี่รับรอง ไม่ผิดหวังครับพี่ถ้าพลาดแล้วจะเสียใส่เจียเสียใจหันแนวเอ้าใหญ่ขึ้นมาอีกต้นนี้ครับพี่ กิตติมาศกิตติมาศใหญ่ฟูโอ้ล้นกล้องผมล้นกล้องผมยื่นไปไกลก่อนนี้ด้านข้างครับพี่กิตติมาศไซส์ใหญ่150ครับพี่ใหญ่แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วแหละครับเพราะต้นนี้ล้นจัดเลยอ่ะและ เดี๋ยวเด็ดใบล่างก่อนครับพี่เด็ดใบล่าง ใบไหนไม่ใช้ที่เขาจะทิ้งก็เด็ดไปพี่เขาจะได้เอาสารอาหารไปเลี้ยงในใบอื่นเนาะต้นนี้เมืองหนองคายเมืองหนองคายครับพี่หน้าสวยด่างเหลืองฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงแล้วก็ฮาร์ปเคิง3ใบติดเลยตรงนี้อ่ะ600ครับพี่บังไม่ใช่บัง เมืองหนองคายจะบังเท่าไหร่พี่ เพิ่งขึ้นบังกับก้าวไป <laughs> ขอไป เมืองหนองคายเมืองหนองคายครับพี่600 600นี่กระถาง 5.5 หน้าสวยจัดเลยนี่เลยครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ แล้วก็ด้านในชิดในครับพี่ชิดในต้นนี้ครับพี่สีธรรมราชใบกลมนะพี่ด่างแดงสวยๆชมพูอมแดงแล้วกันใบด่างชมพูเข้มนะพี่เนาะไม่เชิงแบบแดงแป๊ดคือชมพูเข้มๆหวานๆใบกลมครับพี่300สีธรรมราชครับพี่เหลือต้นเดียว300ครับพี่ตรงนี้หมดแล้วหมดแล้วมีต้นเดียวเหลือต้นเดียวครับพี่สีธรรมราชให้ไหวให้ไวด้านนี้กูดรัก สวยๆครับพี่นี่เลยกูดรักกูดรักฟอร์มใหญ่นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วด้านข้างครับพี่กูดรัก250ครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์พี่เอาไปยกลงกระถาง8หรือ10ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ใหญ่ล้นนี่เลยหน้าด่าง เหลืองตัดส้มนะพี่นี่นะเหลืองตัดส้มอมแดงนี่เลยจากกูดรัก250ครับพี่ฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆและ หนึ่งเดียว ไซส์นี้หน้ากัดหน้าแดงมาแล้วครับพี่แบ่งไปเลี้ยงไซส์กำลังน่ารักตามะตามุแห่ตามุตามิแห่ถูกแล้วครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาล200ครับพี่หน้าแดงสวยสูดฉ่ำอันนี้ยกอยู่กระถาง 5.5 นิ้วนะพี่เนาะนี่เลยฟอร์มกำลังเลี้ยงกำลังสวยครับพี่ไปดูพัฒนาการของน้องไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเอาไซส์นี้ไปเลี้ยงเอา200ครับพี่สวยสวยหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้าลูกไม้ลายมูกลูกไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ใบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนถ้าใครชอบเลี้ยงไม้ที่ไม่เหมือนใครผมแนะนำต้นนี้เพราะไม่มีใครมีเหมือนแน่นอน <laughs> ยิ่งพูดยิ่งงงอะมี2ต้นในกระถางนะพี่มี2ต้นในกระถางพี่ดูทรงใบแล้วกันนี่เห็นไหมเขาจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบหูมิกกี้เมาส์ใช่ไหมเหมือนพวกเห็ดหูหนูอะไรประมาณพวกนี้พี่อะลูกไม้ใบแปลกครับพี่มี2ต้นคู่ในกระถาง300ครับพี่300ได้2ต้นคู่ถ้าไปแยกก็ไม่ต้องแยกครับพี่เอาไปเลี้ยงลงฟอร์มกอยกคู่แบบนี้เลยเนาะนี่เลยแน่นๆเกิน2ต้นครับพี่แล้วก็มีลูกเล็กลูกน้อยอีกเนาะมีประมาณสัก 4-5 ต้นมั้งในกระถาง300ครับพี่ลูกไม้ใบแปลกอ่ะมีให้กระถางเดียวมีให้กระถางเดียวท่านเดียวนะครับผม300สวยๆครับผมจัดไป อ่ะและ ของขวัญของขวัญของขวัญครับพี่200สวยสวยครับพี่นี่เลยหน้าตัดแจ่มๆของขวัญ200ครับพี่200น้องชื่อว่าของขวัญด้านนี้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 ด้านไหนนี่ด้านนี้ยังไงแล้วอ้าว โชคร่ำซำครับพี่หน้าพาสเทลพาสเทลนี่เลยโชคร่ำซำแผงพาสเทลหน้าสวยๆครับพี่200จัดไปแจมแจมครับพี่นี่เลยพี่ดูใบล่าสุดใบนี้โชคล่ำซำแผง พาสเทลครับพี่หน้าด่างพาสเทลสวยๆนะผม200จัดไปสวยๆจ้ะและ และศิราแผงสอนครับพี่หน้าสวยแจ่มว้าว 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ศิราแผงสอน250จ้ะหน้าเหลืองอมตัด กระดูกม่วงออกมาเลยนะพี่นะ250ศิราแผงสอนและต้นนี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่แผงหน้าแดงแผงแดงครับพี่พี่เห็นความด่างเหลืองนะปกติอุทยานเขาจะแผงด่างเหลืองใช่ไหมอันนี้มีความแดงตัดพี่ดูแดงเข้มปัดตัดเหลืองออกมาสวยจัดครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ของผมเรียกเป็นแผงแดงแล้วกันอุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ แผงแดงเหลืองและแดงเท่าไหร่ดีต้นนี้ อ๋อ300ครับพี่300อุทยานหลวงราชพฤกษ์ผ่าแผงครับพี่หน้าแผงแดงสวยจัดน้อยคนที่จะมีอย่างแน่นอนจ้า ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่ไม่ใช่ลูกไม้ผ่านะครับพี่เป็นลูกไม้เมล็ดสายผสมของฮาราบาราบวกเทพการเวลานะพี่นะสวยๆใบกลมๆเปิดหน้าสวยแจ่มว้าวแบบนี้แบบนี้แล้วจ้ะนี่เลย550ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1นี่เลยสวยๆแบบนี้มีมาแล้วแต่ไม่ได้มีมาบ่อยๆหลอดใหม่นี่เลยครับพี่550ต้นที่1ลูกไม้ใบกลมบล็อกหน้าหวานฮาราบาราบวกเทพการเวลาครับพี่สายผสมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเป็นไม้เมล็ดนะพี่เนาะ550ต้นที่1อ้าว550ครับพี่ต้นที่2หน้าสวยแจ่มว้าวเช่นกันครับพี่หวาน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 เลย550ต้นที่2นะพี่ลูกไม้กลมฮาราบาราบวกเทพการเวลาครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนะอันนี้มีเหมือนจะมีอีกหนึ่งต้นนะพี่ด้านข้างนะเป็นเพราะเป็นไม้เมล็ดเป็นไม้เมล็ดมันจะมีแบบว่าบางกระถางบางอันนั้นจะมี2ต้นบางกระถางมี3ถึง4ต้นนะต้นนี้550ต้นที่2ครับพี่และต้นนี้ครับพี่ใบกลมสวยไม่แพ้กันครับพี่550ต้นที่3ครับพี่ลูกไม้หน้าหวานใบกลมนี่เลยครับพี่550ต้นที่3ลูกฮาราบาราบวกเทพการเวลาลอดไม้มาแล้วมาแล้วนี่เลยครับพี่โอ้โหชมพูหวานเจี๊ยบครับผม550ต้นที่3จากต้นที่3เนาะอ่ะวางก่อนใบกลมต่อเนื่องนี่แต่อันนี้เป็นใบกลมแบบแผงครับพี่เป็นไม้ผ่าเป็นน้ำเมืองนนท์ครับพี่แผงกลมแผงกลมนี่เลยครับพี่ใบกลมบล็อกหน้าด่างสวยๆ450ต้นที่1ครับพี่ณเมืองนนท์แผงกลมนะพี่แผงกลมนะ450ต้นที่1ครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกความด่างไม่ต้องพูดถึงครับพี่ด่างสวยๆเลยจ้ะอ่ะและอีกหนึ่งต้นนะผมให้ต้นนี้แล้วกันณเมืองนนท์แผงกลมครับพี่โอ้โหกลมได้กลมดีครับพี่กลมได้ใจใส่ใบกลมห้ามพลาด450ต้นที่2ครับพี่450ต้นที่2ณเมืองนนท์แผงกลมหน้าด่างสวยสวยจ้ะนี่เลยนี่เลยครับพี่เลือกเลยเนาะเลือกเลยครับพี่แล้วแต่ความชอบต้นหนึ่งหรือต้นสองส่วนต้นนี้ นี่จะพี่ศิราหุ้มทองหน้าแผงครับพี่ศิราหุ้มทองแผงนี่เลยด่างให้สวยเขียว เหลืองชมพูบางใบก็ออกไปทางแดงๆนะพี่ศิลาแผงต้นใหญ่นี่ด้านข้างครับพี่ต้นนี้ขอ300ครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงสวยหลากสีครับพี่300สวยสวยจ้ะผมขึ้นไปก่อนหน้านี้มาเป็นหน้าเหลืองนะพี่นะอันนั้นเป็นต้นที่หนึ่งแล้วกันอันนี้ศิลาหุ้มทองแผง300ครับพี่เนาะขึ้นเป็น number ที่2แล้วกันเนาะนี่เลยจ้ะต้นนี้เขา300สวยๆฟอร์มใหญ่แล้วนี่เลย 5.5 นี่คือเบอร์เริ่มครับพี่ศิลา แผง300จ้ะต้นนี้อ่ะโอเคครับพี่คลิปนี้เด็ดๆทั้งนั้นเลยเลือกเลยครับพี่เนาะกิ่งกลางกลางกิ่งครับผมนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนทักหาน้องก้อยได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ